ครับวันนี้ มันไปไหนไม่ได้นะผมอยู่ชลบุรี โดนกักพวกโควิดนะครับห้ามออกนอกเมืองอะไรเงี้ย ก็เอามา ครับก็ตู้นี้ก็สองเดือนกว่าแล้วนะครับ สองเดือนกว่าแล้ววันที่ยี่เอ่อประมาณวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยก็จะครบสามเดือนนะครับวันนี้เรามามามาดูกันว่าเออ ไอ้ตู้ที่ไม่มี chiller เนี่ยนะครับไอ้ตู้ที่ไม่มี chiller เนี่ยนะครับ เออมันมันเลี้ยงมันเลี้ยงพวกปะการังได้ไหมโตได้จริงไหมอะไรเงี้ยนะครับวันนี้เรามาดูกัน นะครับก็ถือว่าปะการังในตู้ผมเนี่ยมันเป็นตัวที่เลี้ยงง่ายๆทั้งนั้นนะครับไม่ไม่ได้เลี้ยงยากผมก็อยากเออถ้าใครคิดว่าเออไม่มีไม่มี chiller เนี่ย จะเลี้ยงอะไรได้ดีบ้างก็ดูเงี้ยฮะของผมเนี่ยดูดูเป็นตัวอย่างก็แล้วกันพวกเห็ดพวกกระดุมนะครับผมจะไม่เลี้ยงพวกโครงแข็งพวกโครงแข็งเอ่อพวกทอสพวกแฮมอะไรพวกนั้นน่ะ นะครับพวกไข่ปลาหมึกพวกนั้นเขาต้องการเอ่ออุณหภูมิที่ที่คงที่แล้วก็เย็นพอสมควรนะครับแต่ของผมเนี่ยมันไม่มีก็คือเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยในเนี้ยจะเป็นของไทยนะครับจะเป็นของไทย ก็ มันก็ทนกับความร้อนอะไรได้ได้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เรามาดูกันนะครับก็ ครับก็เคนยานะครับเคนยาที นะครับ อ่า ครับก็โตได้จริงนะครับ ครับสตาร์ นะครับสตาร์ก็โตได้นะครับ นะครับจากวันที่มาพลอมพแหลมเลยนะครับก็ไอ ขนาดเคนยาเนี่ยยังแย่เลยนะครับวันที่มานะครับ ก็โตได้โตได้จริงนะครับแล้วก็ขาหมู นะครับที่อยู่กันหลังเลยขาหมูขาหมูออสซี่นะครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ของในบ้านเรานะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ของในบ้านเรา นะครับ หายากนิดนึงนะครับ อืม นะครับ ครับพวกกระดุมนะครับพวกนี้กระดุมไทยเห็ดไทย นะครับ เห็ดขนเขียวนะครับ แล้วก็กระดุมใหญ่ไทยดูครับโตได้จริงนะครับล้นแฟกแล้ว นะครับก็เออผมให้ดูนิดนึง กระดุมนะครับกระดุมอันเนี้ย ถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับลามลงฐานแล้วไอหินก้อนกลมๆเนี่ย ซึ่งเป็นหินของผมไอตอนที่เข้ามาเนี่ยเขาอยู่ในหินเล็กๆนะครับลามลงและเกาะแล้วนะครับ เกาะที่หินใหญ่แล้วนะครับ อ่าเนี่ยโตได้จริงนะครับ ทุกตัวไม่ตายนะครับทุกตัวไม่ตายโตแล้วก็โตโตได้จริงนะครับ ก็ที่ที่ผมทำอยู่ทุกวัน ไม่ใช่ทำอยู่ทุกวัน คือทำทุกครึ่งเทอมนะครับทำทุกครึ่งเทอมก็จะเอ่อ อย่างผมเนี่ยสิบห้าวันถ่ายน้ำก็ครึ่งเทอมก็คือประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน ก็จะวัดค่าน้ำนะครับก็จะวัดค่าน้ำว่าเออตัวไหนขาดบ้างอะไรเงี้ยเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อย นะครับก็เป็นอย่างน้อยก็ก็เช็คดูว่าเออตัวไหนมันขาดบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะเติม ก็ก็จะเติมเพิ่มเข้าไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเออพวก พวกแมกนีเซียมกับ เค เอช เนี่ยผมจะเติมบ่อยนะครับก็สองวันเติมครั้งหนึ่ง ห้าซีซี ห้าซีซี ผมก็เติมไว้ นะครับ เกินไม่มีใครตายนะครับแต่ถ้าขาดตายครับ นะครับก็ให้ให้ดูนิดนึงว่าเออเขาโตได้จริงนะครับเนี่ยโตได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นแร่ธาตุน้ำสำคัญนะครับ แร่ธาตุน้ำสำคัญ ก็พยายามเติมกันไว้นะครับ พยายามเติมกันไว้ นะครับ ก็มีคนมาถามว่าเออ เออปลาเนี่ยเป็นเป็นจุดขาว เป็นจุดแผลอะไรเงี้ยเยอะกันเลยเขาถามว่าวิธีรักษายังไง ก็อย่างตู้ผมเนี่ยยอมรับเลยตอนที่หน้าหนาวจัดๆเนี่ยที่โนรีร่วงไปสองตัวเนี่ย ครับการ์ตูนผมไอ้สองตัวเนี่ย ขาวเลยครับอย่างกับปะแป้งเลย นะครับ ก็เป็นจุดขาวกัน เนื่องจากเอ่อที่เขาเป็นเนี่ยเนื่องจากอากาศเปลี่ยนนะครับ อากาศเปลี่ยน ผมก็เลยไม่เอาเขามารักษา นะครับ ก็เขาไม่ได้เป็นโรค เขาไม่ได้เป็นโรคมาคือคือพวกปลาเนี่ย มันจะเป็นพวกผดผื่นขึ้นก็เหมือนกับคนเนี่ยครับมันก็ถ้าเจอร้อนจัดๆหนาวจัดๆเงี้ย มันก็ จะมีอะไรแสดงขึ้นทางผิวหนังเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนหน้าหนาวเนี่ยบางคนตกสะเก็ดเลยนะครับหน้าแตกอะไรเงี้ย นะครับก็เอามาให้ดูกันว่าเออตู้นี้ถึงไม่มีชิลเลอร์ถามว่าเลี้ยงได้ไหมคือเราเอาใจใส่เรื่องแร่ธาตุในน้ำสู้กับมันให้ได้นะครับเราก็จะเลี้ยงเขาได้นะครับ อุณหภูมิอ่ะ มาอันดับสามเลยผมให้อันดับสามนะครับความสำคัญนะครับอันดับหนึ่งก็คือแร่ธาตุในน้ำ นะครับสองคือแสง ครับอย่างน้อยๆเนี่ยแสงสิ่งเทียมอาวุธเออสิ่งสิ่งเทียมเอ่อ แสงตะวันนะครับสิ่งเทียมแสงตะวัน ซึ่งเขาจะสังเคราะห์แสงได้หรือไม่ได้อยู่ที่แสงนะครับอย่างที่ผมบอก ผมใช้แค่ห้าสีแค่นั้นเองนะครับห้าสีแล้วก็วางให้สมดุลกันนะครับแสงผสมออกมาจะไม่ใช้เลนส์ของผมจะไม่ใช้เลนส์นะครับเอ่อโคมไฟสำคัญโคมไฟเนี่ยถือว่าสำคัญอันดับสองนะครับ ก็ให้ความสำคัญคือตู้ผมไม่ได้สว่างจ้าหรอกนะครับแต่เน้นที่ว่าเออ มีแสงสำคัญอยู่ห้าอันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ ยู วี เนี่ยมีแค่สองดวงนั่นเอง ก็เลี้ยงได้แล้วตู้ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ก็โตได้จริงนะครับ ก็ หลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยยืนระยะสักแปดเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยก็แน่นตู้เลยครับ ไอ้เก้าตัวเนี่ยรับรองได้เลยครับแน่นตู้แน่ นะครับ รวมทั้งรวมทั้งเออไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับอืม ไอ้หนอนท่อตัวนี้ด้วยรวมเป็นทั้งหมดเป็นสิบตัวนะครับเป็นสิบตัวที่อยู่ในตู้เนี้ย นะครับ เขาจากจากจากที่โนรีตอดถ้าเดี้ยงเลยตอนนี้ก็เริ่มใหญ่โตแล้วนะครับตัวเบ้อเร่อเลย นะครับ อืม มาแล้วนะครับ หินเขียว นะครับ ตะไคร่มาแล้วนะครับ ถ้าดูตามพื้นให้ดีนะครับ สีเขียว นะครับ ดูให้ดีนะครับ ตะไคร่จากตะไคร่น้ำตาลมาเป็นตะไคร่เขียวนะครับนะครับ เริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ ไม่ใช่เขียวจากหลอดไฟนะครับ อันนี้เขียวจากตะไคร่จริงๆ นะครับ จากตะไคร่เขียวเขียวอย่างเงี้ยที่เราเห็นชัดๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเดี๋ยวสักพักมันก็จะเริ่มเป็นเขียวอมดำ ถ้าเขียวอมดำเนี่ยก็คือตู้เราเริ่มเสถียรแล้วนะครับ ตู้เราเริ่มเสถียร ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยแต่บ่งบอกถึงระบบนิเวศในตู้ได้ดีว่าเออนะครับ มันเริ่มดีแล้วก็พยายามรักษาสภาพมันอย่าไปทำอะไรกับตู้นะครับ อย่าไปทำอะไรกับตู้ ครับ ให้สังเกตดูนะครับว่าผมใช้ทราย ทรายตายหินตายเริ่มรันน้ำกันหนึ่งเดือนเนี่ยที่ ที่เรารันน้ำกันหนึ่งเดือนเนี่ยครับ เอ่อเพื่อทำให้พวกเนี้ยมันเป็นมันเป็นเอ่อทรายเป็นหินเป็นนะครับ รวมถึงไอ้พวกกองล่างพวกนี้ด้วยนะครับ มันก็จะเอ่อเป็นหินเป็นละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารันเองเนี่ยถ้าเรารันเองเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมีสัตว์ประหลาดมานะครับ เอ่อนอกจาก พวกการังพวกนี้ที่เรามาลงเนี่ยนะครับบางทีเขาติดมาตามฐานตามตัวเขาเนี่ยอาจจะมี เอ่อพวกหนอนไฟนะครับ พวกพอตอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตู้นี้เริ่มมีพอตแล้วนะครับ เริ่มมีพอตแล้วเพราะเขาติดมากับเอ่อพวกปะการังแล้วก็เอ่อสาหร่ายสาหร่ายแดงนะครับ นะครับ ก็ติดมานะครับ มันก็จะเริ่มมีมาแต่ไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกพวกกุ้งพวกปูพวกอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีนะครับ พวกเอ่อปลาดาวดาวทรายดาวอะไรพวกนี้ดาวเปาะอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมี เพราะเราเราเรารันน้ำกันแบบเออผมไม่เอาหินเป็นทรายเป็นจากตู้อื่นมานะครับ ก็ เนี่ยถ้าคนใจเย็นๆนะถามว่าเลี้ยงได้ไหมมันก็ได้มันอยู่ที่ตำแหน่งตั้งตู้เรานะครับ อย่าให้อากาศมันวูบวาบมากนักนะครับ คือ ถ้าจะร้อนก็ให้ร้อน ถ้าจะเย็นก็คือให้เย็นนะครับ อย่าให้มันวูบวาบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะครับ มันก็อยู่ได้แล้ว นะครับ ถ้าถามว่าดีไหมไม่ดีหรอกครับ ใจผมยังไงก็ยังนิยมไอ้ตู้ที่มี chiller มากกว่านะครับ มันจะเสถียรกว่านะครับ นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ต้องเอ่อมีอะไรมากกันว่าเออจาน นะครับ ผมบอกแล้วนะครับ จุดประสงค์ผมตู้นี้ จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดว่าผมจะเอามาสอนใครหรอก นะครับ แต่ครั้นี้ ด้วยประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมา ถามว่าตู้ไม่มี chiller ผมก็เคยเลี้ยงมาแล้วรอดด้วยนะครับ ก็เลยเออเอานะครับ หลังจากที่ หายเป็นปกติแล้วเนี่ย ผมก็เลยตั้งตู้นี้ขึ้นมานะครับ ถามว่าเออ ชิลเลอร์ผมซื้อได้ไหมผมซื้อได้นะครับ แต่คราวนี้ เออเลี้ยงมันเป็นภาระเยอะก็คือค่าไฟอะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่อยากให้มันสะเทือน ก็เลี้ยงมันอย่างเงี้ยแหละครับเลี้ยงน้อยๆอะไรที่มันพอเลี้ยงได้เราก็เลี้ยงนะครับ เอ่อแล้วก็อีกอีกอันนึงอีกอันนึงผมจะเอ่อย้ำให้แน่ให้แน่ชัดว่าพัดลมน้ำเนี่ยพัดลมน้ำเนี่ยนะครับผมขอเรียกพัดลมน้ำไอ้ตัวเนี้ยนะครับถามว่า มันมีหน้าที่ทำกระแสคลื่นที่อยู่ในตู้เนี่ยเราจะไปหวังว่าเออท่อน้ำคลื่นอันเดียวเนี่ยน้ำน้ำจะแรงพอไหมวนพอไหม นะครับ คือที่มันมีตัวเนี้ย เพื่อต้องการสร้างกระแสน้ำนะครับกระแสน้ำจะพัดพาพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้ไปให้พวกปะการังนะครับเขาสยายหนวดออกมาอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมีโพลิปเล็กๆทุกตัวนะครับเพื่อจับเศษอาหารที่อยู่ในน้ำที่ลอยมาที่ตัวเขาแต่ถ้าไม่มีกระแสคลื่นน้ำนิ่งๆเสร็จหมดแล้วครับพวกนี้ไปไม่รอดนะครับ บางทีเขาก็อาศัยพวกพวกขี้ปลานะครับพวกเศษอาหารของเอ่ออาหารปลาที่เราเลี้ยงกันอยู่เนี่ยจับเพื่อไว้เป็นอาหารนะครับส่วนหนึ่งนะครับแต่อาหารหลักของเขาก็คือหนึ่งแสงสองเอ่อและธาตุในน้ำที่เราทำกันอยู่นะครับ พูดง่ายๆว่าคืออาหารปลากับเศษขี้ปลาอะไรพวกนี้ที่อยู่ในน้ำที่ลอยตามน้ำที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมนะครับ ครับเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยคืออาหารปะการังที่ดีนะครับตัวเนี้ยแต่ถ้ามันมีเยอะนะครับมันมีเยอะในตู้มากๆก็ไม่ดีนะครับมันคือของเสียพวก เอ็น โอ สาม นะครับ พี โอ สี่ อะไรพวกเนี้ย นะครับก็ มันไม่ดีนะครับ ถึงต้องเอาออกมันเยอะเกินไปนะครับจริงๆแล้วมีแค่หน่อยๆพอแล้วนะครับพวกปะการังจะชอบนะครับ เอ็น โอ สาม ชอบ เขาเขาถือว่าเออเขาเขาเขาชอบเลยแหละถ้ามีตู้ที่มีหน่อยๆอย่างเงี้ยเออปะการังจะโตดีแต่ถ้าตู้ไหนที่บังคับไอ้เจ้า เอ็น โอ สาม เป็นศูนย์เนี่ย ระวังนะครับปะการังตายไม่รู้ตัว นะครับเพราะพวกนั้นพวกนี้เขาก็อาศัยพวกเอ่อของเสีย ในตู้กินได้นะครับเพราะฉะนั้นกระแสคลื่นมีความสำคัญต่อระบบ นิเวศในตู้เรานะครับถึงต้องมีตัวนี้ความเหมาะสมอยู่ด้วยนะครับ จะเป็นปั๊มคลื่นเอ่อที่ที่ที่แบบทำงานตลอดเวลา real time หรือจะเป็นปั๊มคลื่นเป็นระลอกระลอกพวก wave maker อะไรพวกนั้นก็ตามสะดวกแล้วแต่คนนะครับแต่ผมที่ผมชอบใช้แบบนี้นะครับไม่มีปรับอะไรเลยเป็นกระแสน้ำธรรมดาเนี่ยเพราะว่ามันทนนะครับ เพราะว่ามันทนตอนนี้ผมก็ยังมีสำรองไว้อีกตัวหนึ่งนะครับผมไม่เคย ไม่เคยมีตัวเดียวนะครับจะมีสำรองเพราะตัวเล็กมันหาซื้อยากนะครับ อันนั้นก็เออมีติดกันไว้นะครับทำความเข้าใจก่อนระบบเราอ่านระบบให้ออกเนี่ยเราก็ อยู่กับเขาได้นะครับเขาก็อยู่กับเราได้นะครับพยายามดู นะครับ ครับก็เอามาฝากกันครับวันนี้